โอ้ยยังบ่ทันพังบ่ทันพัง ยังถ่ายได้อยู่ อืม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปริมนภา ชาแนลนะครับตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวกินน้ำแล้วนะครับ อย่าสั่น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  อย่าสั่นดีล่ะ วันนี้สั่นบ่มันหนาวบ่ <laughs> มันหนาวดินี่ นี่สันข้าวต้มกันครับ นี่ โอ้ยเนาะ
ยังไม่ดึงที่จริง
คาลิโพบ่
แบบแล้ว
ลอยลอย
ทำมาแค่
ลอยไปเที่ยวเซเว่นนี่มันคำ
ไปแล้วกลับ
นี่บ่แม่นสิกลับมาบ่ถือ บ่แม่นสิให้ใช้วัดไปนำเอาเว้ย เอามาถือบ่น้อล่ะ
อ่ารอบแรกไปคนเดียวไม่ได้ต้องต้องมีคนมา รอบสองไม่แน่กลับมาไม่ได้
เวลากินข้าวครับนี่จ้างจ้างมาเกี่ยวข้าวเขาด้วยนี่ให้กินข้าวก่อนเดี๋ยวก็ไล่ลงทงหน้าเลยครับ ไปเกี่ยวข้าวเหนียว
กินหลายๆเติบข้าวต้ม
กินได้หลายกินได้หลายครับ
มันสิบ่อยู่ท้อง
หน้าบ่หลายหรอกครับหน้าสองไร่ กินแล้วก็พากันไปหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ห้ามมัดเขา
ยิงมัดเขาแต่ก่อนนี่โอ้ย ผู้เฒ่าพาไปแต่หกทุ่ม
เอาทั้งคนเพิ่นเกี่ยวอันนั้นด้วยเพิ่นเกี่ยวเดือนงายกันนี่ด้วย
ขอบคุณครับ ครับ
เพิ่นว่ายังไม่มันฮ้อน
แม่น
เดือนงายเพิ่นพาไปเกี่ยวยามมื้อคืน
เกี่ยวย่ำขึ้นมันหนุ่มมือคนน่ะ
จ้ะ
สัดเอาสัดเอาสัดเอาโอ
เอาไฟติ้ดหน้าผากไว้พร้อม
ย แม่น กินข้าวต้มมากินหอยได้จ้อย ปรุงจนกินบ่ได้ไหมปรุงจนเค็ม โอ้ยเค็มมันนะ กินข้าวต้มกันนะครับ เกมไปไหนเนาะนี่เนาะ เกม เห็นทักมาหางเดี๋ยวหกโมง
คุณเริ่มสมเด้อคุณหน่วยหน่วยเด้อ
มีบักสมมีน้ำเต้าหู้ครับ
น้ำส้ม แม่ครัว
แม่ครัวหาย
ใส่ได้อยู่เนาะเฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่เนาะ
ครับ เพิ่น เฮ็ดกับข้าว เป็น
สำหรับข่อยว่าข่อยมักรสชาติจั่งซี้
เป็นเชฟตัวเชฟเก่าตัว
แต่คนอื่นจะจั่งใดข่อยบ่รู้
บ่ธรรมดาเดะ
แต่สำหรับข่อยข่อยว่ามันแซ่บ
โอ้ยก็แซ่บละ
ข่อยมักรสชาตินี้
ผู้ป่วยมากก็ว่าแซ่บนะครับ กินอะไรครับกินอะไรกินแล้วพาลงทง <laughs> กินแล้วพาลงทง เดี๋ยวไปเอามากับบ้านไกลกันนะครับนี่ห่างกันบ่หลาย
กันทะลัก
กันทรลักษ์กับพายุ
ผู้ป่วยกันทะลักอยู่
โง่คงมาพอกันคือเก่าครับ เวลาคนมีบุญได้จะได้มาพอกัน
บุญสัมพันธ์
บุญสัมพันธ์กันจะได้มาพอกันนะครับ บุญมาฮอดกันเลยได้มาพอกัน
มันบ่อยากมาดอก
ย้อนมัน มีอัน ต้องเฮ็ดได้มานี่แหละครับเลยได้มาอยู่นำกันอยู่นี่เลย กองกันอีเหล่อยู่นี่เลย
เป็นเดาหลุด
เออ ให้เอ็นเดาหลุดไปดิ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เวลากินข้าวกินน้ำกันครับผม วันนี้ก็ข้าวต้มแล้วครับ อาหารอ่อนๆไปก่อนนะครับ ตอนเที่ยงไม่รู้ว่าสิเป็นอิหยังนะครับ ตอนเที่ยงตอนแลงครับ อ่า ผมก็สิกินข้าวคือกันนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม